สวัสดีครับผมช่างเป้าจากอัมพันธ์วิทยุสื่อสาร คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีฟังสองช่องพร้อมกันนะครับของ Hiroyasu ไอ ซี เก้าแปดศูนย์ Pro นะครับเป็นตัวนี้นะครับ วิธีฟังสองช่องพร้อมกันนะครับอ่ะเห็นไหมครับตัวนี้มันจะมีช่องบนช่องล่างเห็นไหมครับอ่ะสังเกต cursor อยู่ตรงไหนก็คือฟังช่องนั้นนะครับอ่ะเดี๋ยวอ่าผมจะวอเข้ามานะครับทดสอบนะครับอ่ะหนึ่งห้าสามสองสองห้านะครับอ่ะฟังอันนี้เป็นช่องอ่ะหนึ่งห้าสามสองสองห้านะครับก็วอเข้ามาอ่านี่ครับได้เลยเห็นไหมครับอ่ะสังเกตไฟมันจะติดที่ไมค์นะ test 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 อ่านี่เห็นไหมครับไฟจะติดที่ไมค์นะครับอ่าเนี่ยครับกดปุ๊บอ่านะครับทีนี้ถ้าเราจะวอตัวล่างนะครับอ่าตัวล่างนี่ก็คือหนึ่งห้าสี่สองร้อยนะครับอ่ะปรับมาหนึ่งห้าสี่สองร้อยปุ๊บอ่าทีนี้ก็จะวอมันจะไม่ได้นะครับนี่ครับวอปุ๊บเห็นไหมครับมันไม่ได้เพราะว่า cursor มันอยู่ข้างบนนะครับถ้าเราจะฟังอ่าช่องล่างก็ต้องเลื่อน cursor ลงมานะครับอ่าก็คือฟังช่องเดียวอ่าเลื่อน B นะครับกด B อ่า cursor มันก็จะมาอยู่ข้างล่างเห็นไหมครับทีนี้เราก็กดวอปุ๊บอ่าเห็นไหมครับอ่าไฟมันก็จะเข้าเห็นไหมครับ test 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 อ่านี่เห็นไหมครับกดปุ๊บไฟมันก็จะเข้าที่ไมค์ด้านซ้ายมือเห็นไหมครับนี่ครับอ่าอ่าเนี่ยครับสัญสัญลักษณ์ S meter มันก็จะขึ้นนะครับอ่านี่ก็คือฟังช่องเดียวก็คือสรุปก็คือฟังช่องเดียวก็คือหมายความว่า cursor อยู่ตรงไหนก็คือฟังช่องนั้นนะครับต่อไปเราจะมาฟังสองช่องพร้อมกันก็คือแบบ auto นะครับบนมาก็ได้ล่างมาก็ได้นะครับวิธีทำให้ทำแบบนี้นะครับกดฟังก์ชันไปหนึ่งทีนะครับนี่ครับเริ่มเลยครับเรามาเซตเป็นฟัง auto สองช่องพร้อมกันปุ๊บอ่านะครับสังเกตมันจะมีสามเมนูเห็นไหมครับอันนี้ให้เลือกเมนูขึ้นลงเห็นไหมครับเลือกเมนูขึ้นลงให้มาเมนูที่สามนะครับก็คือเซตนะครับอ่าเมนูที่สามนะครับกดลูกศรลงนะครับลูกศรลงเป็นเมนูที่สามเสร็จแล้วให้กดฟังก์ชันหนึ่งทีครับปุ๊บเพื่อจะเข้าเมนูย่อยนะครับอ่านี่มันเมนูที่สามเห็นไหมครับมันเริ่มเมนูที่หนึ่งก็กดลูกศรขึ้นนี่ครับลูกศรขึ้นไปเมนูอ่านี่ครับ double wash นี่ครับตัวนี้นะครับอ่ะมัน off อยู่เห็นไหมครับเราก็เปลี่ยนอ่าให้มันเป็น on นะครับโดยกดฟังก์ชันครับปุ๊บอ่ามันจะคุม off แบบนี้นะครับอ่าเสร็จแล้วก็กดลูกศรขึ้นปุ๊บอ่าให้เป็น on แบบนี้นะครับเสร็จแล้วให้กดฟังก์ชันครับปุ๊บอ่าเสร็จแล้วกด exit ออกมาครับปุ๊บอ่ะ exit มาปุ๊บอ่ะครับอ่ะทีนี้อ่าให้อ่าดูช่องที่หนึ่งก่อนนะครับช่องที่หนึ่งนะครับอ่ะเดี๋ยวจะวอจากตัวนี้นะครับหนึ่งห้าสามสองสองห้านะครับอ่ะปุ๊บอ่าได้เลยเห็นไหมครับหนึ่งห้าสามสองสองอ้าวมันกระโดดลงมาข้างล่างนะครับเอาใหม่นะครับปุ๊บหนึ่งห้าสามสองสองห้านะครับปุ๊บอ่าเห็นไหมครับมันจะขึ้นไฟมันจะขึ้นตรงนี้ครับ Test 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 อ่าเห็นไหมครับ นี่ครับ Test หนึ่งสองสาม ทีนี้ เราจะวอตัวล่างนะครับวอตัวล่างเนี่ยครับหนึ่งห้าสี่เนี่ยครับปุ๊บ กด เอ บี มาบรรทัดล่างนะครับ เราไม่ต้องอ่าขยับ cursor ลงมาข้างล่างนะครับ เราก็วอได้เลยนะครับนี่ตัวข้างล่างนะครับ เห็นไหมครับเนี่ยครับมันก็จะเด้งมาเห็นไหม Test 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 เห็นไหมครับ cursor มันจะมาอยู่ข้างล่างเห็นไหมครับอ่า cursor มาอยู่ข้างล่าง อ่าถ้าวอข้างบนนะครับวอข้างบนมันก็จะเด้งไปข้างบนนะครับ อ่าวอข้างบน ปึ๊บอ่าเห็นไหมครับ Test test อ่าวิธีฟังสองช่องพร้อมกัน มันก็ไม่ยากนะครับ ครับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้นะครับผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ ขอบคุณครับสำหรับติดตามชมครับ สวัสดีครับ